ศรัทธาในการกำหนดของพระเจ้าเนี่ยนะครับหมายถึงการยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ทรงสร้างและก็ผู้ทรงกำหนดให้ทุกสิ่ง เป็นไปตามเจตนารมณ์ของพระองค์เราปฏิเสธไม่ได้แล้วนะครับที่ผมบอกตั้งแต่ต้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญมันถูกสร้างขึ้นมาแล้วก็ถูกกำหนดกฎระเบียบเอาไว้ และต้องเป็นไปตามที่พระองค์ประสงค์ว่าจะต้องดำเนินไปอย่างไรในคัมภีร์กุรอานนะครับจึงได้บอกเอาไว้ว่าจงสดุดีพระนามของพระผู้บานของสู่เจ้าผู้ทรงสูงส่ง ผู้ทรงสร้างผู้ทรงทำให้สมบูรณ์ได้สัดส่วนผู้ทรงกำหนดและผู้ทรงนำทาง ตัวนี้คัมภีร์กุรอานบอกเลยนะครับว่า พระองค์คืออัลเลาะห์เนี่ยเป็นผู้ที่ทรงสร้าง นะครับและสร้างขึ้นมานะครับก็กำหนดสัดส่วนด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีความสมดุลในทางร่างกาย เรามีแขนสองแขนขาสองขาตาสองตาหูสองข้าง นะครับอันนี้เป็นสมดุล ในการสร้างชีวิตมนุษย์นะครับแล้วก็เราได้ ถูกกำหนดมาด้วย เราไม่สามารถกำหนดเองได้ว่า เรา จะต้องเป็นเพศชายหรือเพศหญิง เราจะต้องมีหน้าตาสวยเราจะต้องมีผิวขาว เราต้องเกิดมาในครอบครัวที่มั่งคั่งร่ำรวยเราไม่ได้เป็นผู้ที่กำหนด พระเจ้าเป็นผู้ที่กำหนด นะครับพระองค์สร้างมนุษย์ทุกคนเนี่ยนะครับเหมือนกัน นะครับหน้าตาเท่านั้นสีผิวเท่านั้นที่ต่างกัน ถ้าหากว่าเอาหัวกะโหลกนะครับนับพันนับหมื่นหัวกะโหลกเนี่ยนะครับมาวางกองรวมกันเนี่ย คุณไม่รู้เลยว่าหัวกะโหลกไหนเนี่ยเป็นหัวกะโหลกของผู้ชายผู้หญิง เป็นหัวกะโหลกของชนชาติไหน หัวกะโหลกโครงกระดูกเนี่ยนะครับถูกสร้างมาเหมือนกันนี่ไงครับคือสิ่งที่พระเจ้า สร้างให้มนุษย์มาเหมือนกัน โครงกระดูกหัวกะโหลกเนี่ยเหมือนกันคุณแยกไม่ได้เลย นะครับแต่พอ คุณ เกิดมาแล้วคุณมีชีวิตคุณได้รับเนื้อหนังคุณได้รับประสาทสัมผัส นะครับ คุณก็มีความแตกต่างกันแต่ดั้งเดิมคุณนะครับเหมือนกันหมดอย่าว่าแต่โครงกระดูกเลยนะครับแม้แต่ตัวสเปิร์ม นะครับที่ออกมาจากน้ำอสุจินับหลายร้อยล้านตัวเนี่ยออกมาเหมือนกันหมด นะครับตัวสเปิร์มของมนุษย์เนี่ยนะครับก็เหมือนกับสัตว์ด้วย นะครับแต่มาแยกกันตอนที่เริ่มมีการปฏิสนธิในครรภ์ ก็จะเริ่มแตกต่างกันไปแต่ตัวสเปิร์มเนี่ยแยกไม่ออกเลย นะครับมันเหมือนกันนะครับระหว่างมนุษย์กับสัตว์ทั้งหลายเพราะว่าพระเจ้าสร้างมาอย่างนี้